สวัสดีค่ะร้านรถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นบึงฉวากสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปการใช้งานเบื้องต้นนะคะ คันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อKUBOTAนะคะ รุ่น TS 700W นะคะ ก็จะเป็นล้อคู่ร่องแคบนะคะ นี่แบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นตระกูลล้อเดียวนะคะ5แรงครึ่งนะคะ ตัวนี้นี่ละอันนี้ก็จะเป็นใบเดิมๆนะคะ แล้วก็เราก็จะแถมใบใหม่ให้อีก1ชุดนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ระบบนะคะก็จะเป็น3เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังค่ะ แล้วก็เกียร์พรวนดินมี2เกียร์ เกียร์ศาสตร์2เกียร์นะคะ นี่ตรงนี้นะคะ ขั้นตอนการดูแลรักษานะคะ มันจะมีทั้งกองเปียกแล้วก็กองแห้งนะคะ กองแห้งจะอยู่ในนี้ค่ะ ถ้าลูกค้าใช้งานทุกวันนะคะ ดูทุกวันได้ยิ่งดีเลยค่ะ เอาออกมาเป่ามาล้างนะคะ ส่วนน้ำมันเครื่อง ก็ใส่กับกองเปียกได้เลยค่ะ จะเป็นเบอร์40นะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวเติมตัวดูค่ะ แล้วก็ตัวถ่าย น้ำมันนะคะ ก็จะเป็นเบนซินแก๊สโซฮอล์95นะคะ จะไม่แนะนำ91นะคะ แล้วก็น้ำมันเกียร์นะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวเติมค่ะ แล้วก็ตัวดูค่ะ ตัวถ่ายอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนโรตารี่นะคะ ก็จะเป็นจาระบีนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนแรกของการติดเครื่องกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ แล้วก็เปิดก๊อกน้ำมันนะคะ แล้วก็โช้คค่ะ กระตุกได้เลยค่ะ ถ้ารถติดแล้วแบบนี้ให้เราดันโช้คกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องโช้คทิ้งไว้นะคะ ตรงนี้นะคะที่บีบอยู่นะคะ จะเป็นปรับสูงต่ำค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวหยุดโรตารี่ค่ะ นี่ก็คันเร่งนะคะ ส่วนอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นลูกเตะสายพานนะคะ หรือว่าคลัตช์นะคะ นี่ก็จะเป็นเดินหน้าเกียร์หนึ่งตัวเปล่าค่ะ อันนี้ก็เป็นเกียร์สองค่ะ ยิ่งเร่งเครื่องก็จะยิ่งเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็เกียร์สามค่ะ แล้วก็ถอยหลังหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เวลาลูกค้าจะสาดดินลูกค้าก็เปิดปีกให้สูงแบบนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นรอบช้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรอบเร็วค่ะ ตัวล่างนะคะ ก็จะเป็นสาดดินรอบช้าค่ะ แล้วก็อีกทางหนึ่งก็จะเป็นสาดดินรอบเร็วค่ะ แต่ว่าลูกค้าต้องกลับใบพรวนด้วยนะคะ ซ้ายใส่ขวาขวาใส่ซ้ายค่ะ ถ้าลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นสำหรับใบพรวนดินนะคะ แล้วก็ ใช้งานทุกวันก็ขยันดูกอง อย่าปล่อยให้น้ำมันเครื่องแห้งนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสวิตช์กดดับค่ะ กดค้างไปรถก็จะดับทันทีเลยนะคะ